โดยเกษตรกรผู้ทำนาบัวนะครับได้เร่งเก็บบัวส่งขายให้ทันวันวิสาขบูชา ซึ่งเป็นดอกไม้ที่ใช้ในการประกอบพิธีซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็มีการปรับราคาแพงขึ้นจากดอกละ แปดสิบ สตางค์เพิ่มเป็นดอกละ หนึ่ง บาทนะฮะถึง หนึ่ง บาทยี่เอ้ยเอ้ย
ใช่
ปรับขึ้นจาก แปดสิบ สตางค์เพิ่มเป็น หนึ่งบาท
ครับ
ยี่สิบ สตางค์ถึง
อา
นะฮะ
ใช่ ๆ
ก็งานนี้นะครับก็ถือว่า
ขึ้นเยอะนะ
อ่าอ่าใช่นะฮะ
ครับ
ที่บริเวณบ้านอัมพวันตำบลสำราญอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับเกษตรกรผู้ทำนาบัวก็เร่งเก็บบัวส่งขายให้ทันวันวิสาขบูชานะครับซึ่งเป็นดอกไม้ที่ใช้ประกอบพิธีทำให้ขายดีกว่าช่วงปกตินะครับโดยเฉพาะดอกบัวที่มีราคาแพงขึ้นจากดอกละปกตินะครับแปดสิบ สตางค์เพิ่มเป็นดอกละ
ครับ
หนึ่ง บาทถึง หนึ่งบาท ยี่สิบ สตางค์เลยนะครับ
โอ้เกือบ สี่สิบสตางค์เลย
ตามใช่ตามขนาดของดอกนะครับ
ครับ
ทำให้ช่วงนี้บรรดาเกษตรกรที่ทำนาบัวครับต่างเร่งเก็บดอกบัวเพื่อส่งขายให้ทัน
อืม
นายหนูแดง สิทธิฤทธิ์นะฮะ
ครับ
อายุ ห้าสิบแปด ปี ชาวนาบัวกล่าวว่านาบัวเนี่ยทำมามาแล้วเนี่ยทำนาบัวมาแล้ว ยี่สิบ ปีนะฮะ
อืม
ช่วงนี้ก็ยังคงมีราคาเท่าเดิมนะอยู่ที่ดอกละ หนึ่ง บาท
ครับ
วันหนึ่งวันหนึ่งนี้ก็จะเก็บได้ สอง ครั้งนะฮะคือตอนเช้ามืดตั้งแต่ตีสี่จนถึงเก้าโมง
ครับ
ตีสี่ตีห้าหกโมงเจ็ดโมงแปดโมงเก้าโมง
ห้า ชั่วโมง
เก็บนานกันนะเนี่ยโอ้โหเชื่อละนะเก็บนานมาก
เออ ก็ดูสิ <chuckles> พื้นที่นะ ใหญ่มาก
นะ อันนี้เขาเก็บยังไงอะพายเรือป่ะ
ต้องพายเรือแหละ
นะฮะแล้วก็เก็บอีกครั้งเนี่ยตอนสี่โมงเย็น
ครับ
นะแต่ละวันนี้ก็จะเก็บได้ประมาณสองถึงสอง สองพันถึงสองพันห้า
โอ้เยอะนะ
นะแต่ถ้านี่นี่คือปกตินะแต่ถ้าเป็นวันพระเนี่ยหรือว่าเทศกาลวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาอย่างเช่นวันวันวิสาขบูชาเนี่ย
ครับ อืม
ต้องเก็บให้วันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ยวันละ ห้าพัน ดอกนะเพื่อให้เพียงอ่าใช่
โอ้โฮ ถึงเหรอเนี่ย ดู ดู ดูสภาพน่ะ
เอาวนเก็บอยู่อย่างนี้แหละห้าพันดอกนี่เรามองเห็นนี่เห็นคิดว่าเป็นใบนะแต่จริงๆเข้าไปใกล้ๆนี่ซูมดูดีๆนี่เป็นดอกบัวทั้งนั้นเลยนะ
อา ๆ ๆใช่ๆอาจจะเป็นดอกแทรกอยู่ระหว่างใบเนาะ
ใช่นะฮะเพื่อให้เพียงพอต่อความต้องการของตลาดนะ
ครับ ครับ
นอกจากนี้เนี่ยพื้นที่นี้ก็ยังคงมีความแห้งแล้งนะทำให้น้ำภายในสระบัวก็ลดลงครับ
ครับ
ซึ่งก็แน่นอนส่งผลทำให้บัวออกผลผลิตที่ช้าลงแต่ก็ยังไม่ส่งผลกระทบให้กับชาวนาบัวมากเท่าไหร่นะครับเนื่องจากชาวนาบัวก็ยังคงสามารถสูบน้ำจากภายในคลองนะฮะเข้าสู่นาบัวได้นะครับ
ครับ ครับ ครับ
เช่นเดียวกันกับนางละมุนพระโคตรอายุ ห้าสิบ ปี
ครับ
เกษตรกรผู้ทำนาบัวอีกรายบอกว่าหลังจากเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่าคนนี้เขาโชคดีมาก
ครับ
นะต้องส่งดอกบัวไปที่ศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษก
อืม
นะ สถานที่ตั้งบำเพ็ญกุศลสรีระสังขารของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธเป็นประจำทุกวันนั่นเอง
ครับ
เห็นเขาบอกช่วงหนึ่งที่เรารายงานข่าวนะ
อืม
ช่วงหลังๆมาเนี่ยบอกบัวขาดตลาดเลยนะได้ไปกว้านซื้อนาคนอื่นเข้ามาด้วย
อืม ครับ
อืม เพื่อใช้ในการกราบไหว้สรีระสังขารนะครับก็นางละมุนนี้ก็บอกว่าตั้งแต่นั้นมาเนี่ย ตัวเองสังเกตว่าดอกบัวเนี่ยก็ขายดียิ่งขึ้นไปอีกนะ
อืม
ซึ่งตนเนี่ยเชื่อว่าเป็นเพราะบารมีของหลวงพ่อคูณที่ช่วยให้ประกอบอาอาชีพได้ราบรื่นแล้วก็มีกำไรมากขึ้นกว่าเดิม
อืม นี่ นี่เขาไม่ได้พายเรือ
ฮะ
เดิน
อ๋อเหรอ
จริง ๆ ความลึกของน้ำแค่หัวเข่าเองครับ
เหรอผมเลยคิดว่ามันลึกมาก
อืม <chuckles> มือเหมือนกันเมื่อกี้นึกว่า
เหรอ
อา สัก เท่าหน้าอกอะ
อ๋อ
ความลึกนะแต่นี่หัวเข่าวิน่าน้ำมันแห้งมันเลยส่งผลกระทบ
งั้นไปทะเลบัวแดงรอบหน้านี่ไม่ต้องขึ้นเรือแล้วนะ เดินเล่นกันเลยทีเดียว
<laughs> ต้องดูดีๆนะ
เอาเหรอ
<laughs> ตื้นอย่างนี้หรือเปล่า
เออ นางละมุนยังบอกอีกนะครับว่าช่วงเทศกาลสำคัญหรือว่าวันพระใหญ่เนี่ยดอกบัวแทบโตไม่ทันความต้องการของตลาดนะครับเพราะว่าดอกไม้ที่ใช้ประกอบพิธีนี้ไม่ว่าจะเป็นดอกบัวที่นำไปไหว้พระบูชาพระพุทธรูปแล้วก็นำไปเวียนเทียนซึ่งก็ส่งผลให้ความต้องการของตลาดเนี่ยสูงมากนะครับซึ่งนาบัวที่ปลูกเนี่ยสามารถให้ผลผลิตได้ถึงหกเดือนแต่หลังจากนั้นนี่บัวจะแก่แล้วก็เริ่มให้ผลผลิตที่น้อยลงนะฮะ
<laughs> ครับ ครับ
เราก็ต้องทำการโละนาเก่าหรือที่เรียกว่าการทุบบัวโดยไม่ต้องลงทุนซื้อพันธุ์หรือว่าขุดลอกเตรียมที่จะเตรียมพื้นที่ใหม่นะฮะแต่ก็จะใช้วิธีการปล่อยน้ำออกจากแปลงปลูก
อืม ครับ อ๋อ
นำรถไถเข้าไปย่ำบัวชุดเดิม
เหรอ
เพื่อกระตุ้น
ครับ
ให้ ไหลอะไรนะ ให้กระตุ้นให้ไหลบัวเออ
อ๋อเขาเรียกไหลบัว
เป็น
รากบัวเหรอ
อ่า
ใช่ไหม
นะ แตกแตกใบออกมานะฮะแล้วก็แตกชุดใหม่ออกมา
เออ ครับ
อืมนะฮะก็ถือว่าเป็นการการทำนาที่เรียกว่าอะไรต้นทุนน้อยอ่ะเออ
เออเนาะ ผมนึกว่าถ้าปล่อยน้ำออกให้พื้นแห้งขนาดนั้นแล้วเอารถไปเหยียบ มันน่าจะตาย <laughs> ปรากฏว่าเออมันเป็นวิธีการที่เพาะเพาะบัวอีกแบบหนึ่งอีกรูปแบบหนึ่งอันนี้เพิ่งรู้จริง
เออ แต่บอกดอกบัวเขาเขาเป็นเป็นพืชชนิดหนึ่งที่ถือว่ามีความ
ๆอดทนใช่ไหม
อดทนใช่นะฮะความทนนะอย่างนี้เขาเปรียบคนไง
เออเออ
บัวใต้ตมบัวบัวพ้นตมบัวผิวน้ำบัวพ้นน้ำอ่าใช่นะฮะเป็นหลักคำสอนของพระพุทธศาสนาที่เป็นเปรียบเทียบนะฮะ
ในน้ำเหนือน้ำอะไรใช่ไหมอืม อืม
อืม
ซึ่งลายนี้ก็เน้นเป็นบัวแดงเนาะ เท่าที่เห็นเป็นบัวแดงแต่ว่าวิธีเก็บเขาง่ายมากเลยนะเมื่อกี้เท่าที่ดูในภาพข่าว
ใช่ อืมแล้วก็
เดินลงไปหัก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 ผ้าใส่ไหล
แล้วเนี่ยไม่รู้ภาคอื่นเขากินไหมแต่ภาคอีสานเรากินชัวร์นะ
สายบัวใช่ไหม
ฮะผมกำลังจะพูดถึงเม็ดบัว
เอาละ <laughs> สายบัวรากบัวมันขายได้หมดนะบัวเนี่ย
<laughs> เฮ้ยสายบัวก็กินกินกับ ละ ใช่กินกับส้มตำอร่อยมากเออแต่แต่ว่าเม็ดบัวนี่คือก็จะมาเป็นช่วงเป็นช่วงหลายคนที่ชอบมากเลย
เออ นี่ไงตามสี่แยกนี่
เออแปล
เต็มเลยช่วงเนี้ย
แปลกมากตรงที่ว่าไปตามหมู่บ้านหาซื้อไม่มีแต่สี่แยกไฟแดงมีทุกแยกเออสุดยอดจริงๆเลย
อืม อ๋อ ช่วงนี้หายากเพราะอาจจะเป็นแบบว่าเขาเก็บดอกบัวออกมาหมดหรือเปล่าก็เลยแบบ
นะ อ๋อ
ไม่ได้รอไปจนถึงแก่เป็นเป็นเม็ดไง
เออ แล้วเดี๋ยวมันจะมีมาเป็นฤดูฤดูของเขานะฮะ
อ่า ใช่ใช่